พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะแล้วก็ท่านองคมนตรีคุณหมอเกษมวัฒนชัยครับ วันนี้ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีจังหวัดปัตตานี วันนี้ลงไปที่จังหวัดปัตตานีนะครับ ท่านองคมนตรีไปเยี่ยมชมโครงการสนับสนุนการดำเนินงานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม67ระหว่างมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เนี่ยเราจึงเห็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะ
ค่ะ
คุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคครับ หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติรองนายกเดินทางไปด้วยนะครับ เนี่ยก็มีการมอบถุงของขวัญพระราชทานให้กับผู้ป่วยให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานนะ เนี่ยเป็นบรรยากาศวันนี้นะครับ นี่แล้วก็ในแฟนเพจนะพีระพันธุ์ FC ก็มีการโพสต์ภาพชุดฮะ ภาพนี้ที่คิดถึง โอกาสพบกันอีกครั้งของลุงตู่พลเอกประยุทธ์ท่านองคมนตรีและพี่ตุ๋ยพีระพันธุ์รองนายกรัฐมนตรีพลังงาน ในระหว่างการเยี่ยมชมโครงการสนับสนุนการดำเนินงานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช สายบุรีครับที่ปัตตานี
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ในโลกโซเชียลครับก็มีการโพสต์คลิปนะ เป็นคลิปที่FC ของทั้งคู่เห็นนะต้องขออนุญาตใช้คำว่า FC เพราะท่านเคยเป็นนายก แล้วก็คนก็ตามเชียร์จนกระทั่งปัจจุบัน
คิดถึงอยู่ ค่ะ
นะคนที่โพสต์คลิปนี้เขาใช้คำว่าความสุขของสลิ่มคนหนึ่ง เขาใช้คำนี้
กลั่นออกมาจากใจ คิดถึงแหละอูว่านะ
ในบรรยากาศวันนี้ ก็เห็นภาพท่านองคมนตรีอดีตนายกลุงตู่ฮะ ยืนอยู่แล้วก็มี
คุณพีรพันธ์ค่ะ
คุณพีรพันธ์นะ ยืนอยู่ข้างๆนะ รวมถึงจะมีภาพมุมด้านนั่งด้วยนะเนี่ยเห็นไหม ที่คุณพีรพันธ์เองก็ยืนยันนะว่าปัจจุบันเนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติก็มี DNA ของลุงตู่
ใช่
ใช่ไหม แล้วก็อีกมุมหนึ่งทีนี้ฮะอันนี้เป็นบทสนทนาระหว่างแม่กับลูกนะ คือ คุณแม่กับคุณลูกเนี่ย คุยกัน นะตอนแรกบอกว่าพรุ่งนี้ลุงตู่จะมาโรงพยาบาลนะ นั่นแหละอันนี้คือเมื่อคืน 4 ทุ่มเมื่อคืนวาน
ค่ะ
นะ พรุ่งนี้ลุงตู่จะมาโรงพยาบาลนี้นะ มาจริงเหรอ มามีลุงตู่จะมาจริงเหรอ
ลูกถามแม่
ลูกถามแม่
<laughs> มามี
แม่บอกทำไมเหรอนะแกล้งถามลูกเพราะว่าลูกรู้ว่าลูกเนี่ยชอบลุงตู่ ก็ลูกเคยบอกแล้วไงว่าชอบลุงตู่อยากเจอลุงตู่อยากถ่ายรูปกับลุงตู่นะแต่พรุ่งนี้หนูมีสอบนะกว่าจะเสร็จก็เกือบเที่ยง ไม่เป็นไรพรุ่งนี้หนูจะรีบสอบให้เสร็จเรารีบมาโรงพยาบาลนะ แม่ก็พยายามมากนะสุดท้ายเที่ยงวันนี้คุณยายส่งรูปมาให้ดู
ค่ะ
นะยิ้มกว้างเลยเพราะว่าได้ถ่ายรูปกับลุงตู่นี่
โอ้ยน่ารักโอ้โหหนูลูก
น่ารักมาก
ก็หนูบอกแล้วว่าหนูชอบลุงตู่อะแม่
ใช่ไหมความรักทำให้คนทำข้อสอบได้เร็วขึ้น
น่ารักค่ะน่ารัก
น่ารักมาก ส่วนพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางภาคเหนือฮะวันนี้ก็ลุ้นนะสถานการณ์น้ำอีกหนึ่งรอบ นี่คือสถานการณ์น้ำที่แม่สายวันนี้นะครับคือมีฝนตกหนักแล้วน้ำป่าไหลหลากลงแม่น้ำแม่สายแล้วก็บางส่วนก็ไหลเข้ามาในพื้นที่ฮะอันนี้สายลมจอยนะ อันนี้ช่วงสายวันนี้ฮะ
เจอน้ำอีกแล้ว
เจอน้ำอีกแล้วนะตอนแรกก็กังวลกันโอ้โหมันจะขังนานไหมนะเพราะมันมาแรงนะ
ค่ะ
นะ เจ้าที่มูลที่ต่างๆอย่างภาพมูลที่เพชรเกษมครับ นี่คือภาพมุมสูงฮะ
อืม
พอฝนตกนะแล้วก็น้ำมาอย่างนี้ปรากฏว่าพี่น้องประชาชนแม่สายเอารถขึ้นไปจอดบนถนนพหลโยธิน
นี่เป็นบรรยากาศ
นะแล้วก็เส้นทางเชื่อมไปถึงโน่นน่ะด่านแม่สายอะ
อืมค่ะ
นะ
กำลังขึ้นมาจอด
สังเกตเห็นนะบนรถนะวิ่งบนถนนเยอะเลยออกมาจากชุมชนเนี่ย
นะครับ อยู่ในเกาะทราย
ที่อาจจะได้รับผลกระทบน้ำท่วมขัง
ค่ะ
ขึ้นมาขวักไขว่มากบนท้องถนนนะฮะ
นี่เป็นบรรยากาศ
อันนี้ภาพจากมูลที่เพชรเกษมนะซึ่งเขาได้มีการรายงานสดสลับกับเอาคลิปเหตุการณ์มาให้ดู
ว่าความโกลาหลที่เกิดขึ้น โยธินหน้าด่านแม่สายช่วงหน้าสถานี
เนี่ยครับ
ตำรวจแม่สายเนี่ย
ฝนมาเยอะมากเนี่ยเห็นไหมตรงด่านน่ะ
ชาวบ้านกำลังรถ
อ๋อ
ฝั่งโน้นฝั่งท่าขี้เหล็ก
ค่อนข้าง
อ๋อจำได้แล้วตรงหลังคาสีน้ำเงิน
จะติดขัดนะฮะ
โอ้ข้างโน้นเนี่ยยังเละอยู่เลย
ค่ะ
นะ แล้วทีนี้อีกมุมหนึ่งฮะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะก็จะเห็นว่า เขาให้ดูภาพด้านล่างด้วยว่าน้ำเนี่ยมันทะลักในแม่น้ำแม่สายเนี่ยมันท้นมายังไงทีนี้
ก็ฝากเตือนนะครับทุกคนครับ
เนี่ยเห็นไหมคนเริ่มเอารถขึ้นมานะ
ไปดูภาพอีกจุดหนึ่งนะฮะ
อืม
แต่นี่ฮะน้ำมาแบบนี้เลยนะ
ภาพอีกจุดหนึ่งนะทุกคนฮะ
ช่วงสายนะฮะ น้ำมาแบบเมื่อกี้เลยนี่แล้วอีกจุดหนึ่ง
นี่เป็นภาพบรรยากาศมุมสูงที่ทีมตอบโต้ภัยพิบัติมูลนิธิเพชรเกษมเราเข้ามา
เนี่ย
อพยพประชาชนในพื้นที่เกาะทรายซอย 10 ซอย 14 หลังจากที่อพยพเสร็จแล้วเรามาช่วยทหารทำบิ๊กแบ็กนะครับทุกคนฮะ นี่เป็นศาลเจ้าพ่อเกาะทรายที่ทีมเราลุยน้ำเข้ามาเพื่อที่จะมาอุดรูรั่ว ตรงแม่น้ำสายด้านหลัง ซอย 14 นะฮะ นี่เป็นสภาพ สะพาน ระหว่างแม่สายกับท่าขี้เหล็กนะฮะเดี๋ยวจะเห็นว่าเนี่ยครับจุดนี้ที่น้ำมันเข้ามาแล้ว เอาไม่อยู่นะฮะทหารกำลังหาวิธีป้องกันนะครับนี่เป็นภาพที่บันทึกไว้เมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ประมาณ5 นาทีที่ผ่านมา ผมเอามาให้ทุกคนได้ดูก่อน
จุดนี้แหละครับจุดวิกฤตฮะ
อย่าตระหนกแต่ว่าให้
ตอนแรกเนี่ยคับขันมากว่าโอ้จะไหวไหม
มือนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่ทางทหารเอาบิ๊กแบ็กมาเสริมไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แต่ปรากฏน้ำมันมาแรงแล้วมันล้นนะก็ต้องเอาบิ๊กแบ็กมาเสริมอีก
แค่ ก็แรงเหมือนเดิม
แล้วนี่คือน้ำ
ทุกคน
แม่น้ำสายนะ จะเห็นว่าไหลมาจากโน้นเลย
สูงใครที่อยู่ในชุมชนเกาะ
นะ จะเห็นว่าไหลมาจากโน้นเลยแล้วน้ำขุ่นคักเลยไหม
ใครที่อยู่ไม้ลุงฝนตอนนี้ให้เก็บ
อืม
ท้นจะท้นตลิ่งขึ้นมาเลย
ของขึ้นที่สูงนะครับ
ค่ะ
นั่นไหลมาจากฝั่งพม่าไง
จะเห็นว่านี่
อืม
เป็นแม่น้ำสาย
แล้วฝั่งพม่าเนี่ยโอ้โหฝนตกหนัก
น้ำนั้นไหลลงจากเขามา
เนี่ยฮะ
แล้วก็เข้าท่วมชุมชนเกาะทราย
ทีนี้เราก็ต้องดูว่ามันจะทะลักเข้าไปในชุมชนต่างๆท่วมแม่สายอีกรอบหนึ่งหรือไม่
แล้วก็ไม้ลุงขนแล้วตอนนี้
นะซึ่งบางส่วนเนี่ยก็ทะลักท่วมไปเรียบร้อยอย่างที่เห็นทีนี้นั่นคือถนนนะที่มีน้ำอ่ะ
ค่ะ
นี่คือภาพมุมสูงที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใจข่าวที่แม่สายได้มากขึ้นด้วย
อืม
นี่เป็นภาพที่เราบันทึกไว้เมื่อ5 นาทีที่ผ่านมานะฮะ เป็นภาพ ที่อัปเดตล่าสุดในตอนนี้นะครับ สถานการณ์โดยรวมเป็นประมาณนี้น้ำเข้าถึงในพื้นที่เกาะทรายแล้ว ให้เฝ้าระวังนะครับ
เพราะฉะนั้นที่เราเห็นข่าวว่าเอ้ยทำไมเกาะทรายถึงหนักนะทำไมหลายชุมชนเพราะ มันเชื่อมโยงกับน้ำจากแม่สายเนี่ย
อืม
นะ แล้วตรงจุดที่วิกฤตเมื่อสักครู่ตรงบิ๊กแม็กฮะ เจ้าหน้าที่ทหารนะเสริมบิ๊กแม็กเข้าไปเนี่ยเห็นไหม
นี่คือบิ๊กแบ็กนะ
เอาบิ๊กแม็กเข้าไปเสริมฮะ นะ ตรงใต้สะพานข้ามแม่น้ำสายอะ
ค่ะ
นะเมื่อสักครู่มุมสูงที่เราเห็นจำได้ใช่ไหมฮะแต่ก็เอาเข้าไปเสริมฮะ
ค่ะ
เพื่อที่จะป้องกันน้ำ
จากตอนแรกที่มีอยู่แล้วนะ แต่ไม่พอนะคะ
แล้วเอาไปเสริมแล้วก็สูงขึ้นนะ
ค่ะ
รายงานข่าวเนี่ย ระบุว่าทหารพยายามนำแบ็คโฮขนบิ๊กแบ็คเข้าไปวางเพิ่ม นี่เอามาวางตรงนี้
อืม
เห็นไหมฮะ
คือปิดช่องว่าง
ที่เราเห็นมุมสูงเมื่อสักครู่อะ
ค่ะ
นะ เพื่อปิดช่องโหว่
อืม
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงปิดได้ครับ
ค่ะ
ปิดไอ้การที่เอ่อท้นเข้าไปได้
ไม่ให้มันล้นเพิ่มเนาะ
นะ ทำให้น้ำไม่ทะลักเข้าท่วมฝั่งตะวันออกของตัวเมืองเพิ่ม
ค่ะ
แต่ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ไงทีนี้ไง
อืม
น้ำมันมาอีกมันมาแรงยังไงบ้างเนี่ย คือดูโอ้โห สุดๆจริงๆนะลุ้นจริงๆนะอันนี้คือที่แม่สายนะฮะแล้วที่สำคัญก็คือฝนทีนี้ฮะ
หลายรอบมาก จะเติมลงมาอีกไหม
โอ้ นะ เนี่ยเดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์เพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้คือช่วงเย็นๆที่ผ่านมานะทีนี้ที่เชียงใหม่
ค่ะ
มวลน้ำจากตอนเหนือของเชียงใหม่นี่ท่านผู้ชมดูแม่น้ำฮะ นี่น้ำจากแม่แตงนะ
โอ้โฮ
ทั้งหมดนี้จะไหลไปไหนจะไหลไปแม่ปิงไง เนี่ยแม่ปิงก็คือแม่น้ำสายที่ไหลไปเชียงใหม่นะ
อืม
ใช่ไหมปิงวังยมน่านปิงเนี่ยก็คือเชียงใหม่วังนี่ก็ลำปางถ้าเราจำได้
ค่ะ
นะ ยมนี่ก็แพร่ พิษณุโลกอ่ะ
อืม
น่านก็มีเขื่อนอยู่
ค่ะ
เนี่ยทั้งหมดนี้จะไหลลงไปตัวเมืองเชียงใหม่อ่ะทีเนี้ย
นี่คือน้ำป่า
นี่คือเหตุผลฮะว่า สถานการณ์น้ำในตัวเมืองมันจึงเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ